สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเป้และบริษัท Agent Plus นะครับ วันนี้เป้จะพามาชมโครงการบ้านทะเลนะครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับที่ดินแปลงที่เป้จะนำเสนอในวันนี้นะครับ แปลงนี้เลย ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ มีขนาดใหญ่ถึง 152 ตารางวา 806 ตารางเมตรนะครับ และทางด้านขวามือของเป้นี้นะครับ จะอยู่ติดกับโคลัมเบียพิกเจอร์ ส่วนด้านหลังของเป้นี่ก็คือจะเป็นสวนนงนุชนั่นเองนะครับ และทางซ้ายมือภายใน 5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับบิ๊กซี โลตัส แมคโคร ฝั่งตรงข้ามของโครงการนี้ก็จะเป็นโฮมโปรนะครับ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของพัทยาในอนาคตนะครับ ซึ่งจากที่นี่ไปเนี่ยเพียง 20 กิโลเมตรก็จะถึงสนามบินอู่ตะเภา และจากนี้ไปประมาณเพียงแค่ 10 นาทีก็จะถึงมอเตอร์เวย์ถนนหมายเลข 7 นะครับ โครงการบ้านทะเลนะครับของเราติดถนนสุขุมวิทนะครับ ซึ่งเป็นถนนหลักนะครับ ในการที่เราจะเข้าไปในตัวเมืองพัทยานะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น หรือเราจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ เราก็คือใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีก็จะถึงถนนมอเตอร์เวย์ถนนหมายเลข 7 นะครับ ส่วนทางด้านหน้าโครงการจะติดทะเลนะครับ ซึ่งทะเลตรงบางเสร่เนี่ยค่อนข้างน้ำใสแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเข้ามาชมในโครงการของเราก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ เขายังออกแบบบ้านพูลวิลล่าหรูไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไปซื้อที่ดินที่อื่นเนี่ยนะครับ เขาให้แต่ที่ดินเปล่าๆเลยนะครับ แต่ที่นี่เจ้าของเขาแถมให้ อย่าบอกนะครับว่าเป้บอก ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อเป้มาได้เลยนะครับ แล้วพบกับเป้แล้วก็ Agent Plus ได้ในครั้งต่อไปนะครับ ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย